ไฟฟ้าเบแรงแรงกลองจังหวะมันโซโล
สวัสดีครับ ในเวลานี้เราจะมาเปรียบเทียบ แสนยานุภาพของกองทัพไทย vs โปแลนด์ ในปี 2024 นี้ ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 25 ของโลก โปแลนด์ อันดับที่ 21 ของโลก คลิปนี้ตามคำขอของคุณผู้ชมครับ เวลานี้เราจะมาดูว่าแสนยานุภาพของกองทัพไทย และโปแลนด์นั้นจะแตกต่างกันอย่างไร เชิญรับชมครับ
โซโลกีตาร์ไฟฟ้าเบสแรงแรงกลองจังหวะมันโซโล กลองจังหวะมัน
งบกลาโหม ไทย 7.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ โปแลนด์ 38.36 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ บุคลากรทางทหารโดยรวม ไทย 585,850 นาย โปแลนด์ 602,100 นาย ทหารประจำการ ไทย 360,850 นาย โปแลนด์ 202,100 นาย ทหารสำรอง ไทย 200,000 นาย โปแลนด์ 350,000 นาย บุคลากรกองทัพบก ไทย 457,300 นาย โปแลนด์ 100,000 นาย บุคลากรกองทัพเรือ ไทย 84,000 นาย โปแลนด์ 12,350 นาย บุคลากรกองทัพอากาศ ไทย 46,000 นาย โปแลนด์ 16,500 นาย กองทัพบก รถถัง ไทย 648 คัน โปแลนด์ 612 คัน รถหุ้มเกราะ ไทย 14,040 คัน โปแลนด์ 13,956 คัน รถ IFV ไทย 479 คัน โปแลนด์ 1,617 คัน รถ APC ไทย 988 คัน โปแลนด์ 117 คัน รถ MRAP ไทย 414 คัน โปแลนด์ 379 คัน ปืนใหญ่อัตราจร ไทย 50 คัน โปแลนด์ 585 คัน ปืนใหญ่ล่าจุง ไทย 589 กระบอก โปแลนด์ ไม่มี ระบบจรวดไร้ลำกล้อง ไทย 26 คัน โปแลนด์ 211 คัน กองทัพเรือ เรือรบทั้งหมด ไทย 293 ลำ โปแลนด์ 45 ลำ เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ ไทย 1 ลำ โปแลนด์ ไม่มี เรือฟริเกต ไทย 7 ลำ โปแลนด์ 2 ลำ เรือคอร์เวต ไทย 6 ลำ โปแลนด์ 2 ลำ เรือดำน้ำ ไทย ไม่มี โปแลนด์ 1 ลำ เรือลาดตระเวน ไทย 49 ลำ โปแลนด์ 3 ลำ เรือทุ่นระเบิด ไทย 5 ลำ โปแลนด์ 21 ลำ กองทัพอากาศ อากาศยานรบทั้งหมด ไทย 501 ลำ โปแลนด์ 468 ลำ เครื่องบินรบ ไทย 73 ลำ โปแลนด์ 77 ลำ เครื่องบินอเนกประสงค์ ไทย 44 ลำ โปแลนด์ 61 ลำ เครื่องบินโจมตี ไทย 18 ลำ โปแลนด์ 34 ลำ เครื่องบินภารกิจพิเศษ ไทย 20 ลำ โปแลนด์ 9 ลำ เครื่องบินฝึกไทย 154 ลำ โปแลนด์ 107 ลำ เครื่องบินตรวจการไทย 2 ลำ โปแลนด์ 1 ลำ เครื่องบินขนส่งไทย 50 ลำ โปแลนด์ 49 ลำ เฮลิคอปเตอร์ไทย 231 ลำ โปแลนด์ 215 ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี ไทย 17 ลำ โปแลนด์ 30 ลำ โดรน UAV ไทย 52 ลำ โปแลนด์ 12 ลำ ไทยมีความได้เปรียบในด้านจำนวนของกำลังพลกองทัพเรือ ส่วนกองทัพบกกับกองทัพอากาศนั้น มีจำนวนที่ใกล้เคียงกัน แล้วเพื่อนๆ คิดว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการเปรียบเทียบแสนยานุภาพของกองทัพไทย vs โปแลนด์ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ